สวัสดีเช้าวันพฤหัสที่ เจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก กับ Fund Strategy in Focus นะคะ โดยฝ่าย Strategic Wealth ของ ยู โอ บี เค เอ็น Fund ค่ะ การรายงานตัวเลขแรงงานนะคะ ทั้ง Job Opening แล้วก็ ADP เมื่อคืนนี้ค่ะ ก็มีการบ่งชี้ว่าตลาดสหรัฐ ตลาดแรงงานสหรัฐค่ะ ถือว่ามีการชะลอตัวลงมานะคะ โดย ADP ค่ะ รายงานการจ้างงานนอกภาค การจ้างงานภาคเอกชนนะคะ ลดลงอย่างมากและต่ำกว่าที่ประมาณการไว้ ทำให้เราเชื่อว่าดอกเบี้ยค่ะ จะมีโอกาสที่จะปรับลดได้ในปีหน้านะคะ ประกอบกับตัวของ Factory Order ของเยอรมันค่ะ ที่ลดลงค่อนข้างมากนะคะ ก็เป็นการย้ำว่าเศรษฐกิจที่ใหญ่ที่สุดของยุโรปกำลังเผชิญกับการหดตัวของเศรษฐกิจค่ะ ทำให้ภาพรวมทั้ง อี ซี บี แล้วก็ Fed นะคะ มีแนวโน้มที่จะปรับลดอัตราดอกเบี้ยในปีหน้าได้ค่ะ ADP ค่ะ ซึ่งเป็นอีกเอกชนสหรัฐนะคะ ที่จะรายงานตัวเลขภาคแรงงานนะคะ เช่นเดียวกับ บี แอล เอส นะคะ โดยเมื่อคืนนี้ค่ะ ตัวเลขการจ้างงานภาคเอกชนนะคะ หรือ private payroll เนี่ย ออกมาเพียง หนึ่งแสนสามพัน ตำแหน่ง ก็ต่ำกว่าที่คาดการไว้ที่ หนึ่งแสนสามหมื่น ตำแหน่งนะคะ ก็เป็นการสะท้อนว่า เป็นการสะท้อนแล้วก็ confirm นะคะ ว่าภาคแรงงานสหรัฐค่ะ เริ่มเห็นการชะลอตัวลงแล้วในทิศทางเดียวกับตัวเลข Job Opening นะคะ เมื่อคืนวันอังคารที่ผ่านมา นอกจากนี้ค่ะ อัตราค่าจ้างนะคะ หรือ Unit Labor Cost นะคะ ซึ่งเป็นค่าจ้างเฉลี่ยต่อคนเนี่ย ก็มีการหดตัวลงต่อเนื่องนะคะ และหดตัวมากกว่าที่ประเมินไว้จากลบ ศูนย์จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ มาที่ลบ หนึ่งจุดสองเปอร์เซ็นต์ ซึ่งตัวเลขตรงนี้ค่ะ จะเป็น guideline สำหรับตัวเลขภาคแรงงานที่จะประกาศในวันศุกร์ค่ะ โดยตลาดนะคะ ก็รอตัวเลข Non Farm Payroll นะคะ ในวันศุกร์ และจาก Bloomberg Consensus นะคะ ที่ชี้ว่าการจ้างงานนอกภาคการเกษตรเนี่ยจะมีการเพิ่มขึ้นมาที่ หนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพัน ตำแหน่งในเดือนพฤศจิกายน ส่วนอัตราการว่างงานเนี่ยยังคงอยู่ในระดับสูงสุดในรอบเกือบสองปีนะคะ ทำให้ ก็มีการเก็งกำไรนะคะ สำหรับค่าเงินดอลลาร์ที่กลับมาแข็งค่าขึ้นเล็กน้อยค่ะ ยู บี เอส ค่ะมีการประเมินว่าการปรับตัวขึ้นของหุ้นแล้วก็พันธบัตรค่ะ ได้รับปัจจัยสนับสนุนจากการเป็น soft landing สำหรับภาคเศรษฐกิจสหรัฐนะคะ ซึ่งจะทำให้เฟดค่ะจำเป็นต้องลดอัตราดอกเบี้ยในปีหน้า ดังนั้นค่ะ เมื่อเศรษฐกิจชะลอตัวลงค่ะ นักลงทุนก็ควรเลือกหุ้นที่มีคุณภาพนะคะ หรือเป็น quality แล้วก็เลือกจากอัตรากำไรจากการดำเนินงานที่มีความยืดหยุ่นค่อนข้างสูง แล้วก็หนี้สินต่ำค่ะ ตลาดหุ้นสหรัฐค่ะ ก็เลยมีการตอบรับนะคะ มีการปรับตัวลดลงมาเล็กน้อยนะคะ หลังจากที่เผชิญแรงขายทำกำไรของนักลงทุนเพื่อลดความเสี่ยงนะคะ โดยรอตัวเลข Non Farm Payroll ในคืนวันศุกร์นะคะ ที่จะออกมาเพิ่มขึ้นนะคะ จากคาดการณ์ โดยจะเป็นการคาดการณ์ที่เพิ่มขึ้นจาก หนึ่งแสนห้าหมื่น ตำแหน่งมา หนึ่งแสนห้าหมื่น ตำแหน่งมาที่ หนึ่งแสนแปดหมื่นเจ็ดพัน ตำแหน่ง ส่วนอัตราการว่างงานค่ะ ยังคงอยู่ในระดับที่ สามจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ไม่เปลี่ยนแปลง แต่ก็เป็นระดับสูงสุดในรอบเกือบสองปี ในขณะเดียวกันค่ะ average ตัวของค่าจ้างนะคะ ก็อยู่ประมาณที่ สี่เปอร์เซ็นต์ นะคะ ลดลงเล็กน้อยนะคะ จาก สี่จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ซึ่งหากออกมา in line กับ consensus นะคะ ก็จะเป็นการสะท้อนว่าภาคแรงงานค่ะ แม้ว่าจะมีการชะลอตัวลงมา แต่ก็ถือว่ายังแข็งแกร่งนะคะ ดังนั้นค่ะ ดอลลาร์ก็เลยแข็งค่าขึ้นรอการประกาศตัวเลข non farm ค่ะ ล่าสุดนะคะ ดอลลาร์ยืนที่ประมาณ หนึ่งร้อยสี่จุดหนึ่งสี่ ส่วน ten year bond yield ค่ะ ก็รับแรงกดดันจาก ADP นะคะ ที่อ่อนแอ ปรับตัวลงอย่างต่อเนื่องนะคะ แล้วก็มีเม็ดเงินไหลเข้าค่อนข้างมากด้วยนะคะ ทำให้ ten year ค่ะยืนที่ประมาณ สี่จุดหนึ่งศูนย์ แล้วก็ two year ค่ะปรับตัวเพิ่มขึ้นเล็กน้อยนะคะมาที่ สี่จุดห้าเก้า ก็ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีจากเทรดเดอร์หลายรายนะคะหลังจากที่น้ำหนักการปรับลดดอกเบี้ยในเดือนมีนาคมก็ลดลงจาก หกสิบจุดห้า เมื่อวานนี้นะคะมาที่ ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ ส่วนน้ำหนักส่วนมากค่ะยังคงเชื่อว่าจะมีการปรับลดอัตราดอกเบี้ยครั้งแรกของเฟดนะคะในเดือนพฤษภาคมค่ะประมาณ เจ็ดสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ก็สอดคล้องกับที่เราประเมินไว้ก่อนหน้าค่ะ ราคาน้ำมันค่ะมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นนะคะแตะที่ระดับ สองพันสี่สิบสอง เหรียญต่อทรอยออนซ์นะคะในขณะที่ราคาน้ำมันเมื่อคืนนี้ร่วงแรงเลยนะคะ ดับเบิลยู ที ไอ ลดลงมาประมาณ สี่จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะคะมาที่ หกสิบเก้า เหรียญต่อบาร์เรลส่วน Brent ค่ะลดลงมา สามจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะมาที่ เจ็ดสิบสี่ เหรียญต่อบาร์เรลก็ถือเป็นการปรับตัวลดลงต่ำสุดในรอบ ห้า เดือนจากความกังวลเกี่ยวกับเรื่องของ supply ที่จะล้นตลาดนะคะหลังจากที่สหรัฐค่ะก็มีการผลิตน้ำมันมากถึง เก้าจุดเก้า ล้านบาร์เรลต่อวันโดยเป็นการส่งออกน้ำมันดิบที่ใกล้แตะระดับที่ หก ล้านบาร์เรลต่อวันแล้วนะคะแล้วก็ประกอบกับความไม่ชัดเจนว่า OPEC Plus เนี่ยจะสามารถลดกำลังการผลิตได้ตามแผนหรือเปล่าก็อาจจะทำให้เอ่อเขาเรียกว่าเกิด supply ที่ over มากกว่า demand นั่นเองนะคะ ทั้งนี้ค่ะ demand ที่ลดลงในเอเชียก็เลยทำให้ซาอุดิอาระเบียค่ะมีการปรับลดราคาน้ำมันส่งออกในเอเชียมากถึง สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะคะก็ถือเป็นการปรับลดราคามากที่สุดตั้งแต่กุมภาพันธ์เพื่อกระตุ้นยอดซื้อนั่นเองค่ะ Bloomberg Commodity Index นะคะมีการลดลงมา สองเปอร์เซ็นต์ นะคะก็ถือว่าต่ำสุดตั้งแต่สิงหาคมปี สองพันยี่สิบเอ็ด และปีนี้ค่ะก็ลดลงมาแล้ว สิบสอง สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะคะก็ถือว่าเป็นการลดลงครั้งแรกในรอบ สี่ ปีนะคะหลังจากที่ราคาน้ำมันแล้วก็แก๊สเนี่ยมีแนวโน้มชะลอตัวลงนะคะโดยกลับมาเป็นแนวโน้มขาลงและก็เชื่อว่าในไตรมาสหนึ่งปีหน้าค่ะ supply จะ over มากกว่า demand นะคะทำให้ราคาน้ำมันและก็แก๊สค่ะยังจะอยู่ในเทรนด์ของขาลงอยู่นะคะก็จากเรื่องของราคาน้ำมันและแก๊สที่มีการปรับตัวลดลงมานะคะก็จะสะท้อนไปที่เรื่องของเงินเฟ้อแล้วก็ค่าครองชีพที่จะชะลอตัวลงด้วยดังนั้นค่ะความกังวลเกี่ยวกับเงินเฟ้อตอนนี้ก็ถือว่าค่อนข้างชะลอตัวลงอย่างมากค่ะก็อาจจะเป็นแรงปัจจัยที่ทำให้ดอกเบี้ยในปีหน้าอาจจะตอนนี้อาจจะคงดอกเบี้ยแล้วก็อาจจะมีการปรับลดอัตราดอกเบี้ยได้ในปีหน้านั่นเองค่ะ ตลาดหุ้นยุโรปค่ะมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นนะคะโดยปัจจัยบวกหลักๆก็มาจากการคาดการณ์การปรับลดดอกเบี้ยที่มากขึ้นนะคะในกรอบที่ประมาณ เจ็ดสิบห้าถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ basis point ตามที่เมื่อวานนี้แจ้งไปนะคะโดยทาง Deutsche Bank ค่ะเมื่อวานนี้ก็มีการ support นะคะแล้วก็เชื่อว่า อี ซี บี ค่ะจะลดอัตราดอกเบี้ยได้มากถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ basis point หรือ หก ครั้งในปีหน้าเริ่มต้นตั้งแต่เมษายนนะคะหลังจากที่เงินเฟ้อค่ะเห็นการชะลอตัวลงแล้วก็เศรษฐกิจในยูโรโซนค่ะมีการอ่อนแอทำให้จำเป็นต้องลดดอกเบี้ยลงเร็วกว่าที่ประเมินไว้ก่อนหน้าค่ะในขณะเดียวกันค่ะธนาคารอังกฤษธนาคารกลางอังกฤษนะคะหรือ บี โอ อี ค่ะก็มีคำเตือนนะคะจากเกี่ยวกับกองทุน hedge fund นะคะที่ทำสัญญาซื้อขายล่วงหน้าเพื่อเก็งกำไรตัวบอนด์สหรัฐนะคะโดย บี โอ อี เขาชี้ว่าตอนนี้เนี่ยมีสถานะ short สุทธิเนี่ยเพิ่มขึ้นประมาณ แปดแสน ล้านดอลลาร์จากประมาณ หกแสนห้าหมื่น ล้านดอลลาร์ในเดือนกรกฎาคมนะคะจากข้อมูลของ Commodity Future Trading Commission ก็เป็นการแสดงให้เห็นว่าเป็นการเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วนะคะ ของการเก็งกำไรของ hedge fund ซึ่งหากว่ามันไม่เป็นไปตามคาดนะคะ อาจจะทำให้เกิดการหาสภาพคล่องที่ไม่ทันนั่นเองนะคะและอาจจะกระทบต่อเสถียรภาพทางการเงินทั่วโลกนะคะ โดยตอนนี้ค่ะ การทำ leverage ในฟิวเจอร์สหรัฐค่ะกลับมาเป็นที่นิยมอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็อาจจะส่งมอบหน้าที่นี้ต่อให้กลตสหรัฐเข้ามาตรวจสอบค่ะ ส่วนตลาดหุ้นในเอเชียนะคะ มีการปรับตัวผสมผสานค่ะ โดยหุ้นกลุ่ม tech ค่ะ ยังคงปรับตัวได้ดีบวกได้ดีในเอเชียเมื่อวานนี้นะคะ Moody ค่ะ ล่าสุดก็มีการปรับลด outlook ของธนาคารจีน แล้วก็ฮ่องกงอีก แปด แห่งด้วยนะคะ จาก stable มาที่ negative นะคะ หลังจากที่มีการเปิดเผยความกังวลเกี่ยวกับระดับหนี้ของแต่ละธนาคารที่สูงขึ้น โดย แปด แบงก์นี้ค่ะ รวมถึง Industrial and Commercial Bank of China แล้วค่ะ แล้วก็ China Development Bank นะคะ ซึ่งก็ถือเป็นแบงก์รัฐวิสาหกิจของจีนด้วยนะคะ ก็ประเด็นนี้อาจจะเป็นปัจจัยที่กดดันต่อกลุ่มธนาคารจีนในระยะสั้นๆค่ะ หลังจากที่เมื่อวานนี้ก็มีการปรับลด outlook ของจีนนะคะ จากตัวของ stable มาที่ negative นะคะ ก็กดดันความเชื่อมั่นของนักลงทุน แล้วก็ตลาดการเงินจีนนะคะทำให้ทางธนาคารกลางจีนค่ะ หรือ พี บี โอ ซี ค่ะ ก็ออกมา action โดยทันทีนะคะ โดยการตรึงค่าเงินนะคะ ผ่านทาง daily leverage เอ่อ reference rate นะคะ ที่ประมาณระดับค่าเงินหยวนที่คงที่ไว้ที่ เจ็ดจุดหนึ่งหนึ่ง ต่อดอลลาร์นะคะ หลังจากที่มีการอ่อนค่าลงค่อนข้างเร็วนะคะ ก็เป็นสัญญาณที่สะท้อนให้เห็นว่ารัฐบาลจีนค่ะกำลังพยายามป้องกันไม่ให้ค่าเงินหยวนเนี่ยอ่อนค่าลงไปจากนี้ค่ะ Overseas Chinese Bank นะคะ ก็ประเมินว่ารัฐบาลจีนค่ะ พยายามควบคุมไม่ให้เงินหยวนเนี่ยอ่อนมากเกินไปหรือผันผวนมากเกินไปนะคะ แล้วก็ต้องการให้อยู่ในระดับที่คงที่ โดยไม่ปล่อยให้ Moody ค่ะ ที่มาเป็นปัจจัยกดดันนะคะ sentiment ในการลงทุนในจีนค่ะ Moody Investor Service นะคะ ก็มีการปรับลดตัวของแนวโน้มพันธบัตรของจีนเมื่อวานนี้นะคะ ก็ถือว่าเป็นปัจจัยหนึ่งที่ทำให้เกิดความกังวลนะคะ เกี่ยวกับพวกของค่าเงิน แล้วก็ตัวของแนวโน้มการลงทุนในจีนด้วยนะคะ ซึ่งตรงนี้ค่ะ อาจจะทำให้เกิดความกังวลเกี่ยวกับตัวของค่าเงินหยวนในระยะสั้นๆได้นะคะ อย่างไรก็ตามค่ะค่าเงินหยวนนะคะ ก็มีการอ่อนค่าลงมาเล็กน้อยนะคะ ล่าสุดก็มายืนที่ประมาณ เจ็ดจุดหนึ่งห้า ต่อดอลลาร์นะคะ ก็ถือว่าไม่ได้มากนะ แต่ปีนี้ค่ะ ก็ลดลงมาแล้วประมาณที่ สามเปอร์เซ็นต์ นะคะ ถ้าเทียบกับดอลลาร์ อย่างไรก็ตามค่ะ ต้องมารอดูติดตามต่อไปนะคะ ว่าทางรัฐบาลจีนจะมีการป้องกันอย่างไรนะคะ เกี่ยวกับการปรับลดของ Moody นะคะ แล้วก็ sentiment การลงทุนเกี่ยวกับการลงทุนในตลาดหุ้นจีนค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมและติดตามและกลับมาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ
Local government risks are.